ที่เคารพทุกท่านและสวัสดีพี่น้องนิสิตชาวมหาวิทยาลัยบูรพาที่รักทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรานิสิตคณะพยาบาลศาสตร์ และนิสิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เอกภาษาไทยนะคะ วันนี้จะขอทำการแสดงละครเวทีเกี่ยวกับตำนานรักอันลือชื่อของชาว Bangsean ค่ะ
大家晚上好，今天晚上很感谢各位老师和各位同学的来临。下面就由来自东方大学医学院和人类学院的学生为我们带来一段凄美的爱情故事，预祝大家观看愉快，谢谢。
ค่ะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ อาจจะยังไม่ทราบตำนานรักอันมั่นคงนี้ค่ะ วันนี้เราจะมารับชมพร้อมๆกัน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังการแสดงในชุดตำนานรักเขาสามมุขได้ณบัดนี้ค่ะ
โศกนาฏกรรมรักครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะพาคุณย้อนกลับไปในอดีต กำนันบ่าย พ่อม่ายเศรษฐีที่ร่ำรวยมั่งคั่ง แห่งบ้านอ่างหิน หรือบ้านอ่างศิลาในปัจจุบัน อาศัยอยู่กับลูกชายมีนามว่านายแสน กำนันบ่ายเป็นที่เคารพและนับถือ
สวัสดีจ้าพ่อกำนันบาย แหม วันนี้มากับลูกชายซะด้วย มาซื้ออะไรกันจ้าวันนี้
ก็ไม่ได้ออกมาซื้ออะไรหรอกจ้า ออกมาดูความเรียบร้อยและสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านนิดหน่อย
แหม ลูกชายของพ่อกำนันเนี่ยก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะ เมื่อไหร่จะมีลูกมีหลานให้กำนันอุ้มให้ชื่นใจสักทีล่ะ
ยังหาไม่ได้เลยจ้ะป้า
ยังหาไม่ได้อะไรกันล่ะ เนี่ย ฉันกะจะไปทาบทามลูกสาวพ่อค้าเศรษฐีที่บ้านเหนือสักหน่อย
โอ้โห พ่อกำนันนี่โชคดีนะจ๊ะ มีลูกชายหล่อเหลาเอาการเอางาน แถมยังได้ลูกอีกชาติที่แล้วพ่อกำนันคงทำบุญมาดีนะเนี่ย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า เออ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
อาจ้า
ส่วนสาวมุกนั้นเธอเป็นเด็กกำพร้า เธออยู่กับยายที่กระท่อมหลังน้อยริมหน้าผา มีอาชีพเก็บของป่าขายเพื่อเลี้ยงชีพ
ลุกไหวไหมจ๊ะยาย เดี๋ยวมุก
โอ้ย เดี๋ยวนี้จะลุกจะนั่งก็ลำบากมุกเอ้ย โลกคนแก่ก็อย่างนี้เลยลูก
มาจ้ะเรากลับบ้านกันเถอะยาย โชคดีจริงๆนะที่วันนี้ขายของหมดเร็ว ยายจะได้ไม่ต้องนั่งตากลมไปนานๆ พรุ่งนี้ยายไม่ต้องมาแล้วนะจ๊ะ มุกขายคนเดียวเองได้
ใจยายนอนอยู่บ้านเฉยๆมันก็น่าเบื่อลูก ได้ออกมาเจอผู้คนบ้างก็ดี
ไปจ้ะยายกลับบ้านกันเถอะ
วันหนึ่งนายแสนได้มาเล่นว่าวที่ชายหาด กีฬาเล่นว่าวนี้เป็นกีฬาที่นายแสนโปรดปรานเป็นอย่างมาก แต่ทว่าวันนี้ ลมที่หาด ทำให้เชือกว่าวของนายแสนขาด นายแสนจึงวิ่งตามว่าวของ ที่ลอยมาตกที่ริมหน้าผาหน้ากระท่อมของสาวมุกกับยาย
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เธอชื่อรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจไม่เชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา
หลังจากวันนั้นนายแสนและสาวมุกก็ชอบพอกันเป็นอย่างมาก จึงได้ตกลงคบหาดูใจกัน โดยที่นายแสนจะแอบมาพบกับสาวมุกที่ริมหน้าผาแห่งนี้เป็นประจำ โดยที่กำนันบ่ายไม่เคยรู้ และวันนี้นายแสนก็ได้แอบมาพบกับสาวมุกอีกเช่นเคย
มุก
พี่แสน พี่หายไปนาน มุกนึกว่าจะไม่ได้เจอพี่แสนอีกแล้ว
มุก มุกเป็นอะไร มุกร้องไห้ทำไม
คิดว่าจะไม่เจอแล้วไม่ได้กอดเธออีกแล้ว เช็ดน้ำตาคนดี จากนี้จะไม่ห่างหาย จะกอดเธอไว้ให้กายแนบกายตราบนานเท่านาน อยากให้รู้พี่คิดถึงเธอแค่ไหน ขอพี่ประคองกอดเธอ จนตราบสิ้นลมหายใจ
มุกที่รัก สุดดวงใจของพี่ อย่าร้องไห้อีกนะ
พี่แสน พี่ก็รู้ว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้ เราสองคนไม่เหมาะสมกัน พ่อกำนันต้องไม่ชอบใจแน่ๆเลย ถ้ารู้ว่าพี่กับฉันน่ะคบกัน
มุกไม่ต้องห่วงนะ พี่จะบอกพ่อให้มาสู่ขอมุกให้เร็วที่สุด เราจะรักกันอย่างเปิดเผย ถ้าพี่อธิบายเหตุผลให้พ่อฟัง พ่อต้องเข้าใจ แต่ถ้ามุกไม่เชื่อพี่ พี่จะขอมั่นมุกด้วยแหวนวงนี้ของพี่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีราคาค่างวดอะไร แต่พี่ก็ขอมอบมันไว้เพื่อแทนดวงใจของพี่ และพี่จะสัญญาว่าพี่จะรักมุกตลอดไป ให้ภูผาแห่งนี้เป็นพยานรักของเราสองคน
มุกก็ขอสัญญาต่อหน้าภูผาและทะเลแห่งนี้ว่า มุกก็จะรักพี่ตราบสิ้นลมหายใจสุดท้ายของมุก
นั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย มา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 นั่งนี่แล้วลูกพ่อกำลังคุยธุระเรื่องของเราอยู่พอดี
ธุระเรื่องอะไรกันพ่อ
เอา มานั่งละไหว้ลุงเขาซะก่อนพ่อกำลังคุยกับลุงเขาเรื่องงานแต่งของเองกับมะลิ เป็นไงล่ะลูก น้องเขาน่ารักใช่ไหมล่ะ <laughs> ไปไปไป พาน้องเขาออกไปเดินเล่นข้างนอกกันก่อน
เรื่องงานแต่งอะไรกันพ่อ ทำไมพ่อไม่ถามฉันก่อน ฉันมีคนรักอยู่แล้ว และฉันจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้น นอกจากคนที่ฉันรัก
บ้าไอ้ลูกคนนี้ อย่าบอกข้านะว่าแกจะแต่งงานกับนางมุก คนขายของป่าเลี้ยงชีพไปวันๆ
แต่เรารักกันนะพ่อ
ฮะ ความรักของแกมันเป็นเรื่องเพ้อฝัน จะจะจัดงานแต่งให้เร็วที่สุด และขอสั่งห้ามไม่ให้แกไปพบกับนางมุกอีก ถ้าหากแกไม่เชื่อฟังฉันเราตัดพ่อตัดลูกกัน
แสนรู้สึกผิดหวังและเสียใจที่พ่อไม่เข้าใจในความรักของตน แต่ก่อนจะถึงวันแต่งงาน เขาอยากจะพบหน้าหญิงสาวผู้เป็นที่รักอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงแอบกำนันบ่ายไปพบกับสาวมุกที่ริมหน้าผา
มุก
พี่แสน ในตลาดเขาลือกันว่า พี่ต้องแต่งงานกับลูกพ่อค้าเศรษฐีในวันมะรืนนี้ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมจ๊ะพี่
มุก พี่ขอโทษ พี่ทำตามสัญญาที่พี่ให้ไว้ไม่ได้ แต่พี่อยากให้มุกรู้ว่าพี่ยังรักมุกเสมอ ตราบจนสิ้นลมหายใจสุดท้ายของพี่
พี่แสน
จะกอดเธอไว้ให้กายแนบกายตราบนานเท่านาน อธิษฐานให้เราพบกันอีกครั้ง ถ้าชาติหน้ามีอยู่จริง จะกลับคืนมารักเธอ เพื่อกอดเธอไว้ จนชั่วนิรันดร์
เมื่อถึงกำหนดวันงานแต่งงานของนายแสน มีคนมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย สาวมุกเองก็ได้ถูกเชิญมาร่วมงานด้วยเช่นกัน แม้ว่าเธอจะเสียใจมากเพียงไรก็ตาม แต่เธอก็ยังอยากมาเห็นหน้าชายที่เธอรักเป็นครั้งสุดท้าย เธอได้ถอดแหวนที่นายแสนให้เธอไว้แทนความรัก ใช้รถแทนน้ำสังแล้วเธอก็จากไป เมื่อนายแสนเห็นหญิงที่เขารักเดินออกจากงาน เขาก็ได้แต่นั่งเสียใจที่ตามไปรั้งเธอไว้ไม่ได้ โดยไม่รู้เลยว่าเขาจะไม่ได้เห็นหน้าหญิงสาวที่เขารักอีกต่อไป
สูงเสียดฟ้า หน้าผาสูงไกล สองเรานั้นจะรักกันชั่วนิรันดร
ในตอนนั้นนายแสนได้ตัดสินใจหนีออกจากงานแต่งงาน เพื่อมาหาหญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจ แต่มันก็สายไปเสียแล้ว เมื่อเขาได้เห็นร่างอันไร้วิญญาณของสาวมุกที่เบื้องล่างของหน้าผา ซึ่งเป็นที่ที่เขาและสาวมุกได้เคยสัญญารักร่วมกัน ว่าจะรักกันจนตราบสิ้นลมหายใจ นายแสนเสียใจมาก จึงกระโดดหน้าผาตามสาวมุก และร่างของทั้งคู่ก็ได้อยู่เคียงข้างกัน โศกนาฏกรรมรักครั้งนี้ นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเป็นอย่างมาก ได้มีการเล่าสืบต่อกันมา จนกลายเป็นที่มาและตำนานของเขาสามมุข และหาด Bangsean จนถึงทุกวันนี้
今天晚上的表演结束了，感谢各位老师和各位同学的来临。嗯，其实对于其实对于爱情，我们有怎么样的感想呢？无论每一段的情感经历是如何的，我们最后都祝愿他们能获得到幸福。但愿天下有情人能终成眷属。
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตำนานรักที่ยิ่งใหญ่นะคะของสาวมุกและนายแสนค่ะ และจากโศกนาฏกรรมรักครั้งนี้นะคะ ก็ได้เป็นที่มาของศาลเจ้าแม่เขาสามมุก และศาลเจ้าพ่อแสนที่เป็นที่สักการะบูชาของชาว Bangsean จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ พวกเราทุกคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านคณาจารย์และก็เพื่อนๆนิสิตนะคะที่ชมพวกเรานะคะแล้วพวกเราก็หวังว่าทุกๆคนจะได้ข้อคิดจากความรักที่มั่นคงของนายแสนและสาวมุกในครั้งนี้ค่ะ พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ